สวัสดีครับผมนายแบ็กบีนนะฮะ ในที่สุดก็ได้เล่นแล้วนะครับ Pokemon Legend ZA วันนี้เราก็จะไปลุยกันนะฮะ ได้แผ่นมาเมื่อกี้นี้นะครับผมมาถึงก็อัปเดต <laughs> อัปเดตก่อนเลยนะฮะสำหรับตัวเกมนะฮะ มาถึงยังไม่ทันเล่นเกมก็อัปเดตซะแล้วนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า Nintendo Switch เนี่ยกลายเป็นที่ทับกระดาษไปพักใหญ่ๆนะ ไม่ได้เล่นมานานมากนะฮะ แล้วก็ตัวภาษามีให้เลือกอยู่ 10 ภาษาเหมือนเคยนะฮะ แล้วเมื่อไหร่จะมีภาษาไทยเสียทีล่ะ อยากได้ภาษาไทยเหมือนกันนะ อันนี้ เดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวผู้ชายดีกว่าเนาะ เราจะตั้งเป็นผู้ชายนะฮะ มันเลือก มาถึงก็ต้องเลือกเลยเหรอ ผมเปลี่ยนไอคอนนะฮะ เปลี่ยนตัวโลโก้ของผมเป็นตัวการ์ตูนนะ ตัวรูปผมเนี่ยแหละแต่ไปเปลี่ยนเป็นตัวการ์ตูนมานะฮะ คือ <laughs> อันเก่ามันหาย ผมไม่ได้ใช้ OBS มานานแล้วนะฮะ อัดคลิป ก็ลงโปรแกรมใหม่นะฮะ เลยถือโอกาสในเมื่อทำเกมใหม่นะฮะ ทำซีรีส์ใหม่ก็เปลี่ยนรูปใหม่ไปด้วยเลยแล้วกัน มาซา มุ นะฮะ แล้วก็เนะ ช่วงหลังมาเราจะใช้ชื่อตัวละครนี้ แต่โปเกมอนผมจะใช้เป็นชื่อผมหลักๆ ไม่ได้ใช้เป็นมาซามุเนะ บ่นอะไรงำงำงำวะเนี่ย เริ่มจากสีผม อันนี้ให้เปลี่ยนสีเป็นแพลตินัมเนาะ เป็นแอช สีแอชแล้วกันนะฮะ อยากได้สีขาวๆว่าไม่มีเหรอ ไม่มีนะฮะ ไม่เป็นไร เป็นแอช continue อ๋อ โอเค ไม่ได้จับ Nintendo Switch นานนะฮะ อาจจะมีเบลอบ้าง Change Look เปลี่ยน เอา half open พอนะฮะ ลืมตาครึ่งหนึ่ง เราจะเป็นคนตาขาวนะฮะ ตาสีขาว blue gray มีที่ขาวกว่านี้ไหม เอา gray เลย นี่ขาวนะฮะ เป็นคนตาขาว ขนตาเหรอ ไม่ควรมี <laughs> อันนี้คือสีของคิ้วใช่ไหม ก็ต้องเป็นสีเดียวกันกับสีผมป่ะ อ๋อไม่ใช่ สีไอ้ขอบตา อันนี้คือความนั่นของคิ้วนะฮะ ไม่ต้องหนามาก อันนี้น่าจะเป็นสีคิ้วนะฮะ อำเภอหนึ่งของจังหวัด <laughs> ไม่ใช่แล้ว มันต้องเป็นแอสสิ โอ้โห แทบไม่ต่าง ต้องประมาณนี้ป่ะ มันถึงจะใกล้เคียงกับสีผมเรานะฮะ แต่จริงๆเราเลือกแอสมาตลอดนะ อันนี้เป็นไฟไม่ต้องมี โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องนะฮะ ก็แปลว่าเสร็จแล้ว โอเค ไป เริ่มเกมกันเลยดีกว่า ready แล้วมันยังไม่มีเปลี่ยนทรงผมเดาว่าน่าจะต้องเข้าไปที่ร้านค้านะฮะ ในเมืองไปร้านตัดแต่งทรงผมตามภาษาโปเกมอนภาคหลังๆนะฮะ นำเสนอโดย Game Freak นะครับผม แหม สุดจัด รอมานานมากแต่สุดท้ายก็ได้เล่นเสียทีนะฮะ ตามหลังชาวบ้านเข้าไป โอ้ย นี่หอคอยเมืองหลวงของภาค XY ใช่ไหม อะไรลูอะไรสักอย่าง ลูเมียส ลูเมียส ลูมินัส ลูมาตอย กำลังฝึกกัน โอ้ย หอคอยเปล่งแสง ตัวต้นเรื่องมาแล้วฮะ นี่แหละภาคต่อของภาค XY อย่างแท้ทรู ก่อนจะเริ่มเกมนะครับ บอกก่อนคือภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้แข็งแรงมากอะไรนะครับ อย่างที่เคยบอกมาในหลายๆเกมที่ผมอัดลงไปเนาะ ผมก็จะพอแปลได้นะฮะ แปลได้บ้างนะฮะ แล้วก็อาจจะแปลได้ไม่ดีไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็มโนเก่งนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เราเป็นมุมมองอะไรเนี่ยโดดลงมาในกระเป๋า พออัดในโน้ตบุ๊กนี่แล้วมันขยายจอเต็มไม่ได้ ตัวหนังสือก็เล็กเอาเรื่องนะ แต่ก็พออ่านได้ Your train has arrived in Luminous City นะฮะ ก็คือมาถึงแล้ว มาถึงเมืองแล้วนะฮะ มันอ่านว่าอะไรไอ้เมืองเนี้ยอ่านออกเสียงยากชะมัด เอาเสื้อใส่ในกางเกงแล้วใส่เข็มขัดสีฟ้าซะด้วย พอมาถึงเขาสอนการ move We made it เราทำได้ โอ้ ว่าไง ทำได้แล้วเหรอ ทำอะไรได้อะ I'm ready to some Pokemon Battle ฉันพร้อมที่จะต่อสู้กับ Battle Pokemon อีกนะฮะ some ก็คือต้องการอีก ต้องการเพิ่มอีกนะฮะ ก็คือเขาอยากจะ Battle Pokemon ให้มากกว่านี้อะไรประมาณนั้น อันนี้อะไรเนี่ย It was just so Kalos นะครับ ภูมิภาค Kalos ใช่ไหม แล้วเราต้องไปหาใครอ่ะ ไม่ได้มี guideline อะไรเลยเหรอ คือ น่าจะวิ่งออกนี่แหละ เพราะเราต้องเข้าไปข้างในอยู่แล้วนะฮะ จะไปที่ไหนได้ Pokemon Legend ZA ภาค Legend เคยทำเป็นภาค Arceus มาแล้วนะฮะ รอบหนึ่ง แต่คราวนี้ น่าจะแตกต่างกันเพราะ Arceus เนี่ยมันเป็นย้อนอดีตนะฮะ แต่อันนี้เหมือนจะพูดถึงในอนาคต หรือปัจจุบันไปอนาคตก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจ <laughs> ก็ยังไม่ได้เล่นนะฮะ นี่เฟรมทาโร่ เฟรมทารอน จำชื่อถูกไหม คือภาค XY เป็นภาคที่ก็ไม่ค่อยได้เล่น แล้วเป็นภาคแรกที่มันมีร่างเมกาใช่ไหม ตัวเมกาที่เท่ๆเลยก็คือ น้องหมามันชื่ออะไรวะ ลูคาริโอป่ะ ตัวนั้นก็เท่ฮะ แต่ว่าผมชอบหมาอีกตัวหนึ่งหมาไฟนะฮะ คือมันจะออกมา ในภาคนี้มันจะได้ใช้ร่างเมกาเขาแล้วนะฮะ หมานรก หมาไฟนรก โอเค we are good to go นะฮะ พวกเราพร้อมที่จะไปแล้วนะฮะ ดีมาก เยี่ยมเลย Get ready to the spotlight again you there you three นะฮะ ชิโกะ ชิโกะ ทาราชิ อะไรตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ คือ จำชื่อไม่ได้นะ <laughs> Today mission is to add to our rank อ๋อ วันนี้ภารกิจของพวกเขาวันนี้ก็คือจะพัฒนาแรงของเขาเหรอ ไปแรงต่อไปอะไรเงี้ยเหรอ Grace Hotel C is เขาพูดถึง Hotel C นะฮะ โรงแรม C คืออะไรวะ We need a tourist เขาหานักท่องเที่ยวเหรอ หา tourist บิงโก้เจอแล้ว เราโคตรดูเหมือนคนบ้านนอกเข้าเมืองเลย <laughs> เจอกระเป๋าใบใหญ่เดินมา แล้วมองเมือง Excuse me นี่น่าจะย่อมาจาก excuse me นะ ขอโทษนะ Yeah hi you just arrived at the Gare de Lumière right นี่ฮะ You got it. ฟังนะ Before you get the tourist เขาบอกว่าโรงแรมซีนะฮะ เป็นเหมือนกับ Hidden Gem อะอะไรอะเป็นเหมือนกับ เพชรที่ถูกซ่อนเอาไว้ในลูมินัสนะฮะ อะไรประมาณเนี้ย เป็นเพชรเม็ดงามอะไรประมาณนั้นแหละ เฮ้ย ไอ้เจ้า โทรศัพท์สีน้ำเงินสวยดีว่ะ ปกติจะเห็นเป็นสีส้มนี่ว่ะ เปลี่ยนเคส เปลี่ยนเคส ไอ้โปเกเด็กมันอะ มันชื่ออะไรวะโรตอม เออ โรตอมเคสล่ะ Welcome to Luminous มันไม่ได้อ่านว่า Luminos นะ มันอ่านว่า Lumios เหรอ City where people and Pokemon flourish together นะฮะ My name is Jet and I am the CEO of Quasatico Inc. นะฮะ เป็น CEO ของบริษัท Quasatico อ๋อ ภาคนี้ไม่ได้มีศาสตราจารย์เหรอ ไม่ได้มีแบบด็อกเตอร์อะไรเงี้ยนะ Pokemon and my and Mysterious อ๋อ Pokemon are mysterious and holy magnificent พื้นแม่งเป็นสีฟ้าๆ แล้วตัวหนังสือก็เสือกเป็นสีขาว มองไม่ค่อยจะเห็นเลย บวกกับตูผมมีแว่นด้วยซวยบรรลัย ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะฮะ มองไม่ค่อยเห็น จ้องโน้ตบุ๊กมองไม่เห็น คือถึงจะเหมือนกับนั่นนะ ผมเล่นในโน้ตบุ๊ก เพราะว่าต่อขึ้นจอโน้ตบุ๊กมาอัดคลิปใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นจอแบบไม่เต็มจอนะฮะ มันครึ่งของครึ่งจออ่ะ ก็ใหญ่กว่าจอ Nintendo Switch นิดนึงอ่ะ ที่ภาพที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะ มันก็เลย ต้องจ้องตัวหนังสือพอสมควร We have not employed อะไรว่า Holotech เทคโนโลยีโฮโลแกรมเหรอ เราหวังว่า you will bear that in mind โอ้ย ปวดลูกกระตา <laughs> The Mega Evolution of Lumiose City is coming brought to you by Quantico Inc. นะฮะ อยากได้แว่นคือเลย ไปลืมไว้บ้านลูกค้าก็ได้ I like how that CEO thing even is her and mischief.
เขาบอกว่า this city and its Pokemon นะฮะ are wonder นะฮะ ก็คือมันงดงาม มันน่ารัก มันสุดยอดนะฮะ I know you love them both ก็คือทั้งชอบทั้งเมืองแล้วก็ชอบทั้งโปเกมอน ใช่ นั่นแหละ and on that เมื่อไหร่ฉันจะได้คู่หูล่ะ รองเท้าเหมือนกันเลยนะ แค่ต่างกันแค่สีกับเชือกผูกรองเท้า ไอ้แพนด้าตัวนี้มันขโมยกระเป๋าตูนี่หว่า ใช่หรือไม่ So you มันขโมยหรือมันเอาไปให้วะ No I didn't ไปแล้วกัน Get your travel back back นะฮะ ก็คือต้องไปตามหากระเป๋าคืนกันนะฮะ ไอ้เจ้าแพนด้ามันขโมย แล้วมันยังอุตส่าห์ไปดิ้งไปยืนเต้นรอเราอีกนะ เฮ้ย พรรคพวก เอาคืนมาเด้หนีไปไหนแล้วเนี่ย อือหือ อันนี้ผมเรียกขึ้นมานะ คือผมกำลังคิดอยู่ว่า <laughs> มันปรับตั้งค่าอะไรยังไม่ได้เลยเหรอ ตอนนี้ยังตั้ง option อะไรไม่ได้เลย I guess this wasn't just my Pokemon lending ไอ้มันขโมยมาให้เหรอ มาถามชื่อเรา ตูพิมพ์ไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วนี่ มาซามูเน่ก็เหรอ โอเค มาที่พันจาม Even Backpacker you like my ไอ้เจ้าพวกนี้มันขโมยกระเป๋าเราเหรอ มันใช้โปเกมอนไปขโมยกระเป๋าเราเหรอ กระเป๋าใบนั้นน่ะ มันเป็นของเพื่อนของฉัน เป็นลูกทัวร์ของฉัน tourist <laughs> เราเป็นลูกทัวร์ไปแล้วเหรอ It's me Andy from the CA Royal. How could you forget already? ช่างมันขี้เกียจอ่านแล้วนะฮะ You some rematch rematch เคยสู้กันมาแล้วเหรอ หุบปากซะ พันชามอิชิตาโรแล้วก็ <laughs> กูไม่ปวดกระบาล เราต้องเลือกจาก3ตัวนี้เหรอ Take it back myself Battle with Pokemon Battle with Pokemon สิ That's right and you have got three Pokemon right here ready to help มีโปเกมอน3ตัวให้นั่นนะฮะ นี่คือ เราจะได้เลือกโปเกมอนจาก3ตัวนี้งั้นหรือ ชิโกริต้า แล้วก็อีก2ตัวจำชื่อไม่ได้ เราต้องเลือกเหรอว่าจะเอาตัวไหนไปช่วย ถ้าเอาให้ได้เปรียบ ก็ต้องไอหมูไฟนี่สินะ มาเลยทีพิก ฉันเลือกนายแล้วนะ ไปเลย คือร่างหนึ่งมันน่ารักนะ แต่พอร่างสุดท้ายมันห่วยแตกนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ไม่น่าแปลงร่างเลย starter คือ3ตัวนี้เหรอ พร้อมหรือยังนะ พร้อมแล้วI'm ready นะ ready ที่จะสู้แล้ว ยังเล่นไม่เป็นเลยนะฮะ มันไม่ได้ battle ธรรมดานะ เราต้องสู้แล้วเราต้องวิ่งไปด้วยใช่ไหม ไว้ใจฉันได้เลย สู้กับพันชาม มันน่าจะเป็น fighting นะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย fighting normal ดีกว่านะ ร่างแรกยังเป็น normal อยู่หรือเปล่า จัดการเลยทีพิก สู้มัน เขาบอกว่า hold down ZL to focus on the อ๋อ อันนี้คือโฟกัส อ๋อ แล้วก็ใช้ปุ่ม A ในการออเดอร์ โอเค โฟกัส โจมตีเลย เฮ้ย คล้ายๆ ไอ้นี่ว่ะ เนี่ยวิธีเล่นคล้ายๆ Digimon Adventure เลยว่ะ ใช้ Tackle Tackle เลยเพื่อน นั่นแหละ อ๋อ มันแทนปุ่มสามเหลี่ยมกับ O อยู่นี่ว่า สามเหลี่ยมคือ Tackle Tackle สิเพื่อน ส่วน O คือ Tail Whip นะฮะ มันต้อง Tackle ปะล่ะ แล้วก็วิ่งวนไปเลย Tackle ไอตัวเราก็วิ่งไปเตะ ไอ้นี่เลยได้ไหมเนี่ย <laughs> วิ่งไปเตะ ฝั่งตรงข้าม Tackle สิ รออะไร จะชนะแล้วเพื่อน รอ cooldown ก่อนนะฮะ รอ cooldown skill โป้งเข้าให้ เจอหัวกระแทกจนมองไปสิครับ victory เรียบร้อย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย แค่เอาหัวโขกก็ชนะฉันแล้วเหรอ ตบมือให้กันได้ ไม่ใช่ละ ได้ Ember มาแล้วฮะสะเก็ดไฟ พวกเราแพ้แล้ว แพ้ให้กับนิวบี้ซะด้วยนะ ถ้าเกิดพวก ถ้าบริษัทโปเกมอนนะฮะ Game Freak เขาทำพวกกระเป๋าพวกเสื้อผ้าของโปเกมอนแบบนี้ออกมาขายเนี่ยจากในเกมเนี่ยไอ้กระเป๋าลายม่วงๆขาวๆนั่นมันสวยอยู่นะ คือทำออกมาขายนี่มันน่าจะขายได้นะ คือไม่ได้ดีไซน์แค่กระเป๋าในเกมแต่เอามาทำในชีวิตจริงอะ Get your travel back back นะฮะ <laughs> back back ได้กระเป๋าเดินทางกลับมาแล้ว ชนมือกันหน่อย come on เฮ้ย เดี๋ยว Have you to pick back Pokeball เขาให้ทีพิกเรามาเลยเนาะ นี่คือโปเกมอนตัวแรกของเรานะฮะเป็นสตาร์เตอร์ ขอบคุณครับ ไอ้เจ้าหมูไฟ ชนมือ ไม่มีมือ ตวัดหางนะ อันนี้ชื่ออะไรทรัวนี่เหรอทรูนี่เหรอ ทรัว <laughs> ออกเสียงไม่ถูกเลย Battle Zone Activate นะฮะ เปิด Battle Zone เหรอ โอ้ no we chat too long เราคุยกันนานเกินไปนะครับ เริ่มมืดแล้วนะฮะมันกลางคืนแล้ว night already and here we are in a battle zone เราอยู่ใน battle zone นะ Rotten Luck โชคไม่ดีซะแล้ว ใน battle zone นี้คือใครก็มาท้าสู้กับเราได้กันเหรอ งั้นยังไง เห็นใช่ไหม ตอนนี้ไม่ควรอยู่ในที่นี้สินะ หนีออกจาก Battle Zone ให้ได้นะฮะ ยังไงก่อน หนียังไงก่อน ยังไม่รู้เรื่องเลย คือวิ่งตามนั่นแหละ ว่างั้น เดี๋ยว เรามีโปเกมอนอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ซัตเชล นี่คืออะไรวะ อ๋อ ไอเทมเหรอ แล้วทำไมมันชื่อนี้อ่ะ ไอ้ผมไม่ได้เลือกภาษาอังกฤษมาหรอวะ อันนี้คือ save อ่ะ save ไว้ก่อน แล้ว option ไม่มีเหรอครับ ฮัลโหล Help and Setting กด L โอเค Game Control Setting Text Speed Fast นะครับพอจะหลับแล้ว Mini Map Mini Map เอาเป็น fix แล้วกันเนาะ Camera โอเค Sound จะลดลงมาหน่อยนะฮะเผื่อมันจะกลบกับเสียงผม เดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบกับคลิปหน้าเอานะฮะ เอ้ย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยดูก่อนว่าเสียงเกมกับเสียงผมอันไหนมันดังกันนะค่อยไปว่ากัน แล้วค่อยมาปรับลดอีกทีนะฮะ อันนี้เป็นคลิปแรกก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ใช้ OBS มานานแล้ว โอเค save อีกสักทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะฮะ ไป เขาบอกว่า stay here แล้วเมื่อไหร่ล่ะ รออยู่ที่นี่นะ นี่คือวิ่งเร็วเหรอ over here เขาบอกทางนี้ฮะ เจอใครดักหรือเปล่า อยากสู้มากกว่า จริงๆให้เราสู้ได้ปะ ไม่ต้องหนีได้ไหม We almost there เราใกล้ถึงแล้วนะฮะ ใกล้ถึงทางออกแล้ว แต่มีคนอยู่ข้างหลังกู <laughs> What have we got here? A pair of battle soul. ไม่นะ เดี๋ยว เพื่อนของฉันน่ะ isn't part of ฟังดูเหมือน sound like ฟังดูเหมือน you got to beat her นะครับตรงนี้ เอ้า จะให้กูจัดการเยนี่เหรอ ฟังดูเหมือนนายต้องจัดการเธอซะก่อนนะ ถึงจะออกจากที่นี่ได้นะ แต่โปเกมอนตู อยู่ที่เลเวล 6 แล้วมาสู้กับ ฟิปปี้ร่างเด็กนะฮะ ร่าง baby มันคือชื่ออะไรวะ ครีฟา ใช้ Ember สิ เปี้ยงเขาให้เผาไหม้ซะ เคิลระหว่างนี้ก็ใช้ Tail Whip ด้วย โอ้ยอย่างนี้ก็สั่งได้รัวๆเลยเนี่ย ไม่ต้องรอนี่ ถ้าเราไม่ stack ท่าเดิมๆนะ มันก็สั่งได้รัวๆ มีตัวเดียวป่ะเจ๊ อ้าว มีอีก บันนี่บี นี่มัน2 รุม 1 เจ๊ใช้2 รุม 1 เจ๊โกงผม ผมก็ stack skill แล้วกันนะถ้างั้น ไฟแล้วก็ Tackle ซ้ำ หน้าแตกไปสิ Level up Wait a second เดี๋ยวนะ Are you not competing in the Royal คุณยังไม่ได้นั่นเลย I try to tell you ฉันพยายามจะบอกคุณแล้ว อ๋อ มันเหมือนต้องลงทะเบียนอะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย ถึงจะเข้า Battle Zone ได้ โอเค ว้าว มาซัมเนะ you are something ขอบคุณแล้วกัน ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ ก็ไงล่ะ ฉันเป็นพระเอก พระเอกต้องเก่งอยู่แล้ว ไม่น่ายากเท่าภาคไอ้ Legend Arceus นะฮะ Legend Arceus ยังดูยากกว่า โอ้โห โดนดัก ว่าไงครับ Double Battle แน่เลย แล้วมีตัวโปรดผมอยู่ด้วยนะ <laughs> เอาจริงดิ โดนดักอ่ะ น้องดาบก็มาว่ะ งานนี้ เอ้ย แต่มันไม่ใช่ Double Battle แล้วนี่มัน3-1 หรือ3-2วะ อันนั้นเข้ามาช่วยเป็นตัวที่3เหรอ นี่ โอ้โห อ้าว เฮ้ย มันเก่งอย่างนี้เลยเหรอ อย่ายิงเขานะ โอ้โห มันยิงอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ลำแสงซัตเทอร์ไลท์ชัดๆ ไปเถอะ อย่าอยู่เลย ยังจะสู้อีกเหรอ ถึงกับเพ่นเลย อือหือ โกงอ่ะ โอเค ถึงทางออกพอดีนะฮะ ก็ได้ออกแล้ว Escape นะฮะ ตามที่เขาบอก Leave You can relax now นะฮะ ตอนนี้ก็คือสบายไออะไรนะ relax ผ่อนคลายได้แล้ว ตอนนี้ก็ผ่อนคลายได้แล้ว We are out of the battle zone นะฮะ Hotel C just through the here Hotel C ไปทางนี้นะฮะ just through here อยู่ไม่ไกล นี่เหรอ คือที่นี่งั้นเหรอ ไม่ใช่ทางนั้น ไม่ ตูไม่ได้จะไป แค่จะดูมุมกว้างเฉยๆ โอ้ อะไรวะ ขอดูก็ไม่ได้ มีต้นส้มด้วย ฮะ นี่มันเรือของลูฟี่หรือเปล่าเนี่ย มีต้นส้มด้วย ซนจริงๆเลยเรา อันนี้คือ Hotel C เหรอ Welcome to our humble establishment Hotel C มีวัชพืชขึ้นเต็มระเบียง เป็นของประดับหรือว่า มันแค่เก่าจนหญ้าขึ้นรกมา <laughs> นึกถึงกำแพงบ้านกูเลย โอ้ 1 2 3 4 5 6 โรงแรมนี้มี7ชั้นนะฮะ มีอะไรให้เก็บข้างนอกไหม ขอโซนนิดนึง อะไรครับน่ะ โอ้โห ขอขึ้นบันไดนี้ได้ไหม นี่บันไดไม่ให้ไปด้วยลายวะ งกอ่ะ ออกนอกเส้นทางก็ไม่ได้ ใจร้าย อันเนี้ย Quasatico Inc I'm back AC มันชื่อ AC ใช่ไหม ผมก็นึกไม่ออก นึกอยู่ตั้งนาน สูงเป็นเปรตแล้วเนี่ย Trony Good news we have got guest ฉันมีข่าวดี เรามี ผู้แขก เรามีแขกคนใหม่นะฮะ แขกผู้เยี่ยมชมนะฮะ เราเป็นแขกแล้วเนี่ย เราไม่ใช่คนไทยเหรอเนี่ย มีภารกิจขึ้นมานะฮะ Guest checks into the hotel at the front counter นะฮะ เขาบอกให้ไปเช็คที่ front counter ของ hotel นะฮะ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเพราะปาไป 29 นาทีแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะ เดี๋ยว part นี้ผม save ไว้ก่อน แล้วไปเจอกันใน part ที่2ครับ สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บ